แล้วคนอื่นก็รอผล รายงาน
อันนี้รับรางวัลไงท่าน
ให้ให้โล่อะ
ทำดีทำได้ทำทันทีไง อันนี้ทำดีทำได้ครับ ครับสามเดือนครับมันเยอะ ก็ตั้งแต่มีนาพฤษภา
เยอะเลยเยอะ
ครับครับเยอะ
ได้
เฮ้ย
ตั้ง นครบาลนะครับก็จะมอบรางวัลในส่วนของโครงการตำรวจทำดีทำได้ทำทันทีนะครับ รอบประจำเดือนนี้นะครับจะเป็นรอบเดือนมีนาถึงเดือนพฤศจิกายนครับเป็นตัวแทนมอบรางวัลครับผม เดิมดำรงตำแหน่งอยู่เป็นรองผู้กำกับสืบสวนจากนครบาลบางกอกใหญ่ครับแล้วระงับเหตุชิงทรัพย์รถแท็กซี่ครับแล้วก็เจ้าตัวได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่นะครับครับรองสารวัตรจราจรสน.ประชาชื่นครับเคสนี้ช่วยทำคลอด จนสำเร็จนะครับแล้วก็แม่และเด็กปลอดภัยครับ รายต่อไปนะครับหน่วยการกองบังคับการสืบสวนครับเคสนี้ช่วยหญิงที่ป่วยเป็นโรคไทรอยด์เป็นลมพิษกระทันหันนะครับไม่สามารถช่วยตัวเองได้แล้วก็นำ ไหวพริบปฏิภาณในการ จับคนร้ายนะครับซึ่ง ขโมยรถจักรยานยนต์ครับแล้วก็นำเข้าชื่อของผู้ผู้ต้องหาครับ ที่จมน้ำนะครับ สามารถช่วยเด็กปลอดภัยครับนะครับมีสองรายครับ ร้อยตำรวจโทสมชาย ตันติวรพงศ์ครับแล้วก็ดาบตำรวจสุเทพ แสงนินครับอันนี้ช่วยเด็กที่ติดรถชนแล้วก็ อำนวยเสียงครับรองผู้กำกับป้องกันปราบปรามลืมกระเป๋าบนรถแท็กซี่ครับแล้วก็จนสามารถ ติดตามทรัพย์สินกลับคืนมาได้ครับ
อาชญากรรมประจำเดือนงบประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ครับ
ค่ะ ฝ่ายบริการสิบขออนุญาตนำเสนอ
ครับดีใจครับที่ได้รับรางวัลจากท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับสืบเนื่องมาจากวันนั้นที่ผมปฏิบัติหน้าที่อยู่ที่ แยก ยศเสนะครับที่สะพานกษัตริย์ตึกได้มี นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเขาได้ลืมกระเป๋าไว้บนสามล้อแล้วก็ลงจากรถสามล้อไปสามล้อก็ขับออกไปโดยไม่รู้ สุดท้ายก็มาแจ้งที่ป้อมตอนตีห้าผมปฏิบัติหน้าที่อยู่ตรงนั้นก็เลยติดต่อประสานงานมาทางจสร้อย ทางจสร้อยก็รับเรื่องแล้วก็ประกาศไปพอดีสามล้อก็ได้ยินเขาก็โทรกลับเข้าไปที่จสร้อยพอดีก็เลยได้ประสานกันแล้วก็นำเอากระเป๋าคืนส่งคืนให้กับนักท่องเที่ยวชาวจีนฮะ
ดิฉันจ่าสิบตำรวจหญิงหฤทัย สารเพชร ผบหมู่ ผอบกสสบชน ได้รับรางวัลโครงการทำดีทำได้ทำทันทีของ กองบัญชาการตำรวจนครบาลค่ะ
ดิฉันจ่าสิบตำรวจ หญิงนิสานาถ พานิชดัง สังกัดผบหมู่ผอบกสสบชน ได้รับรางวัลทำดีทำได้ทำทันทีของตามนโยบายของท่านผบชนพลตำรวจโทสานิตมหาถาวรค่ะ
ที่ประชุมผู้บัญชาและผู้เข้าร่วมประชุมด้านพรหมินทร์รองผู้กำกับการฝ่ายการหนึ่งได้รับมอบหมายจากผู้กำกับการฝ่ายบริการหนึ่งทำหน้าที่ฝ่ายเลขานุการวันนี้ครับวันนี้เป็นการประชุมบริหารกองบัญชาการตำรวจนครบาลประจำเดือนนะครับในวันพฤหัสที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเป็นประธานในที่ประชุมนะครับผู้เข้าร่วมประชุมประกอบด้วยรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลทุกท่านนะครับที่ไม่ติดภารกิจผู้บังคับการรองผู้บังคับ
ก่อนอื่นนะต้อง ขอแสดงความยินดี กับผู้ที่ได้สมหวัง ใน ตำแหน่งหน้าที่ราชการ แล้วก็ขอให้กำลังใจ คนที่ไม่สมหวัง ทุกคน ทั้งที่มาจากนอกหน่วย หรือที่อยู่ในหน่วย ด้วยกันทุกคน นะครับด้วยความยินดี แล้วก็หวังว่า พวกเราคงจะ ช่วยกันจ้ำช่วยกันพาย เรือลำนี้ ไปสู่ความสำเร็จในหน้าที่ของตำรวจ ซึ่งรายละเอียด ก็คงจะ อยู่ในข้อสั่งการ ของผู้บังคับ
สองนะครับเป็นเรื่องรับรองรายงานการประชุมบริหารประจำเดือน
สนที่รับแจ้งคดีกลุ่มนี้มากที่สุดน้อยที่สุดลำดับนะคะ ปรากฏตามภาพ
มินมากที่สุดใช่ไหม
ค่ะ
ร้อยสี่ผู้กับมินตรีอยู่อ่ะ ไปดูแลแก้ไข หนึ่งสองสามสี่ห้าหกไปดูมาไอ้หน้าทาง ฝั่งซ้ายมือนะ
กลุ่มที่สี่ค่ะ บก.ที่จับกุมมากนะคะ คือบกนสอง บกนเก้า และบกนสี่ ส่วนคดีที่จับกุมได้มากที่สุดค่ะ คือคดียาเสพติด สน.ที่มีผลการจับกุมกลุ่มนี้มากที่สุดน้อยที่สุดสิบลำดับก็ปรากฏตามภาพฉายค่ะ คดีโจรกรรมรถยนต์รับแจ้งทั้งสิ้น สิบห้า ราย จับได้หนึ่งราย คิดเป็นร้อยละ หกจุดหกเจ็ด ค่ะ รับแจ้งลดลงจากช่วงเวลาเดียวกันของปีก่อน สิบสอง ราย บก.ที่มีการรับแจ้งนะคะ ไล่จากมากไปหาน้อยค่ะ คือบกนห้า บกนสี่ บกนสอง บกนเจ็ด บกนแปด และบกนสามค่ะ